สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 18 ธันวานะคะ คุณได้อัศวินถือคทา ส่วนเขาเป็น The Moon ที่กลับหัวนะคะ คนไหนแต่งงานแล้วนะคะ หรือว่าเป็นแฟนกันนานแล้วนะ วันนี้พลังงานด้านลบนะคะ ในตัวแฟนนะคะ หมดไปแล้วนะคะ The Moon กลับหัวแล้ว เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมาสารภาพผิดอะไรบางอย่างนะคะ ความลับเปิดเผยนะคะ แล้วก็เมย์มองว่าเมื่อความลับตรงนี้เปิดเผยหรือสิ่งที่เขาบอกคุณเนี่ยนะคะ สารภาพมาเนี่ยนะคะ ได้เปิดเผยขึ้นมาแล้ว คุณและเขาสามารถเคลียร์กันได้ แล้วก็จะไปต่อข้างหน้า คุณได้พลังงานแบบเหมือนกับ moving forward อะเมย์มองว่าความสัมพันธ์มันจะไม่ stuck มันจะไม่หยุดนิ่งแล้วนะคะ มันจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้น มีพลังงานบวก 2 ใบก็คือ perfect timing แล้วก็ worth waiting for เหมือนคุณรอเวลานี้มานานแล้ว รอเวลาที่เขาจะเปิดใจค่ะ พูดคุยถึงปัญหานะคะ ในความสัมพันธ์จะได้เคลียร์กันทีเดียวจบนะคะ แล้วก็ไปข้างหน้าด้วยกันนะ